สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ ตอนนี้เราก็ มาที่รีสอร์ทนะคะ รีสอร์ทอะไรคะเนี่ย บุญจินดารีสอร์ทนะคะพิษณุโลก
โอ้นี่ไง ชื่อรีสอร์ทเปิ้ลนะคะ
ของท่านด็อกเตอร์ โอ้
คือท่านก็เป็นประธานพระป่าใช่ไหม
ยินดีต้อนรับ
ใช่ท่านเป็น
ถึง
นะนั่นพี่สาวมาแล้วนั่นไงนั่นไงต้องไปถามพี่สาวนี่แหละ
ประธาน
ทำไมบ้านน่ารักจังเลยเนี่ย
น็อกแล้วน็อกพ่อเปาแล้วมินโอ้โห
เหมือนเราอยู่บ้านครอบครัวเรา
นี่พี่สาวมาแล้ว
ค่ะ
เหมือนเรามาอยู่บ้านครอบครัว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บุญจินดารีสอร์ทยินดีต้อนรับนะคะ
โอ้โห
เราอบอุ่นอยู่ในบ้านของเรา
อื
ท่านดรสมศักดิ์ประธานพระป่า
ม
โอ
นะคะเป็นเจ้าของรีสอร์ทที่
้
โอ้โ
นี่
โ
ห
ท่านผอ.สมศักดิ์
ห
เหมือนพวกเรามาอยู่ในบ้านเรา
โอ้อย่างนั้นเลย
ใช่
ค่ะ
นะ
เข้ามาดูแบบ
ค่ะ ตอนเช้าก็เลี้ยงอาหารพวกเรามีห้องประชุมสัมมนาห้อง
อือหือ โอ้โห
ให้เราได้ไปสนุกสนาน
สุดยอดเลย
ค่ะจะนอน2 คน3 คน5 คน6 คนอะไรก็
อื
ค่ะ
ม
มีครบหมดเลย
แบบถ้ามาเป็นทีมก็
กิตติมศักดิ์ด้วยด็อกเตอร์เปิดประตูให้เปิดห้องแอร์
โอ้โห
โอ้โห
ท่านน่ารักมากค่ะ
เป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ
ใช่ค่ะ บุญจินดารีสอร์ท
แล้วกลางคืนนี้ติดต่อใครได้มีพนักงาน
ท่านอยู่ของท่านที่นี่เลย
อ๋อท่านอยู่เองเลยใช่ไหม
เนี่ยจะของท่านหมดเลยสองแห่ง
โหใช่หมดเลยนะ
คือท่านดูแลเอง
ท่านดูแลเองก็มีลูกหลานช่วยดูแลใช่ค่ะ
มี ลูกหลานใช่ไหม
อืม
แอดมินก็จะไปเอากระเป๋าชมพูแล้วนั่น
อ่า
แอดมินถูกใจมาก
ปายได้ไหมอ่ะปักหมุดให้ไปเลยนะคะ
โอ้โอ้โอ้
ครับ
ปักหมุดเลย
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ อยู่ไม่ไกลอยู่ซอยเดียวกับโรงแรมพิษณุโลกออฟฟิศที่เรามา
ค่ะ โอ้โหหนักมาก
เมื่อคืนเนี่ย
ค่ะ
ฝั่งนู้นก็จัดพื้นที่น่ารัก
ก็แต่ละหลังก็เล็กๆน่ารักมากเลยนะคะทุกคนมิ้นน้อยเข้าไปหลังไหนของมินน้อย
โอ
มีน้อยสีชมพู
มินน้อยหลังไหนลูก
นี่ หลังไหนของลูกน่ะ
มินน้อยหลังไหนลูกบ้านเราหลังไหนคะ
บ้านมีน้อยหลังไหนคะ ไหนพาไปดูหน่อยสิคะ
หลังนี้
พาไปหน่อยค่ะพาไป
พาไป
ชม
หน่อย
ดูห้องหน่อยเร็วค่ะ
หน่อยสิคะ
มีน้อยพาชมห้องหน่อยเร็วค่ะ
ไปพาไปดูห้องหน่อยค่ะ
ไปพาไปชมเร็ว อือหือ ไปแล้วนะคะมินน้อย
พายายนกน้อยชมห้องหน่อย
โอ้บ้านความรักนะคะ
โอ้เรามีชื่อด้วยนะ
แต่ละหลังแต่ละหลังก็มีชื่อเป็นเอกลักษณ์นะคะทุกคน
เราน่ะบ้านความรักเนาะ
บ้านมีชื่อทุกราย
ใช่เนี่ยบ้านของเราก็สีชมพู
นี่ค่ะ
อือหื
ว้า
เตียงน่ารัก
อ
ว เดี๋ยวนะ
ว้ายคิด
เตียงมินเตียงไหนคะ
อะไรนี่มันคือคิตตี้แท้ล่ะ
นี่ค่ะ
หอมมากเข้ามาในห้องหอมมากเลยนะคะทุกคน
คิตตี้สีชมพู
น่ารักเลยมีเบาะชมพูด้วยเห็นไหมคะ
มินจะนอนอันไหนลูกเตียงไหนเนาะมินจะนอนเตียงไหนเนาะ
เลือกเลย
ฮะ
แอร์เย็นฉ่ำเลย
เย็นค่ะ
เย็นมาก
ฮะ
เดี๋ยวดูห้องน้ำโอ้โห
อะไรนะ โอ้
ห้องน้ำมีผ้าม่านด้วยโอ้โห
นี่ ห้องน้ำมีผ้าม่านด้วย
สวยมากเลยลูก
จ๊ะเอ๋ ค่ะ
นี่นะ
มีทุกสีค่ะ วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยค่ะ
อ๋อเป็นสีประจำวันเลยใช่ไหมคะเนี่ย
โอ้โห
ใช่ค่ะ มีทุกสีเลย
เดี๋ยวมินน้อยไปดูของบ้านพ่อเปาสิ ของเรานะบ้านความรักนะนี่บ้านความรัก
ใช่ ไปเราไปดูบ้าน เดี๋ยวค่อยเล่นหรอกเดี๋ยวค่อยเล่นค่ะ
พอดีเลย4 โมงนี่เรียกมาเต็มกระเป๋าเลยนี่
ฮะ
มาอยู่บ้านก็ดี
โอ้
บ้านอะไร ร่มเย็นบ่ บ้านความรักของเรา
โอ้โอเคไปลูกวะไปดูกันว่าบ้านพ่อเปาเป็นสีอะไร
ไปมินก็จะไปดูบ้านพ่อนิ่มนะคะปะ
นี่นะคะ
กับป๋าแดง
ก็วันนี้ก็ ลืมแม่ลืมป้าแล้วสักวันนะคะ เพราะว่าได้มาเจอเบ๊ะนะคะ เราก็พอดียังไม่กลับกกอกกันเนาะเราก็จะนอนที่นี่ต่อคือ
ไปมินไป
พรุ่งนี้เช้าเราก็จะเดินทางแต่เช้ากัน
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว จะไปดูบ้านป่าแดง
โอ้มาสิ
อ้าวสีเขียวเหนียวซับตัวนี่
โอ้บ้านอะไร บ้านเรียกทรัพย์โอ้โห
ป้าเต็มกระเป๋าเลยเย็นนี้สองหนุ่ม
นี่ไงมัน
บ้านเรียกทรัพย์
เล่นไม่ได้ค่ะเล่นไม่ได้มันโชว์เฉยๆค่ะบ้านเรียกทรัพย์
ไอ้ มันนี่
เป็นบ้านความรัก
อุ้ ยบ้านสีเขียวบ้านเรียกทรัพย์
เขาเรียกว่า make money เนี่ย
เล่นไม่ได้
ฮะอะไรเมคมันนี่
นี่ไง money money
โอ้ มันนี่โอ้
มันนี่มันนี่แสดงว่าจะถูกลอตเตอรี่หรือเปล่า
โอ
โอ้โชคมันไหมเนี่ยตอนเย็นเนี่ย
้
ซื้อหรือยัง
งั้นเดี๋ยวขอ
ใคร
ไม่เอา
อนุญาตก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวจ่าย
ซื้อจนจะหมดตัว
ครับ
เงินเดือน
พูดง่ายเหมือนห้องหนึ่ง
อุ้ยแล้วเข้าไปดูปะ
มาดูโซฟาเขานี่เขามีโซฟาด้วยนะ
เลยอ่ะ
มันเหมือนห้องของเราไหม
ไม่เหมือนของเขาสีเขียวมาดูสิ
อุ้ยไปดูไปดูเร็ว
โอ้บ้านพ่อนิ่ม บ้านเรียกทรัพย์นะคะมีโซฟาเขียวด้วยนี่ปาดเข้าไปเลยเข้าไปนั่งเลยเข้าไปนั่งเลยลูก
สีเขียวเหนียวซับนะเรียกทรัพย์ว้า ไป
เข้ามาเข้ามา
เข้าไปดูเร็วๆบุกบ้านเนี่ยบุกห้องพ่อเปาเขียวเลย
สีเขียวเหนียวซับโอ้โหสุดยอดเลยนะเนี่ย
นี่นะก็มีตู้เสื้อผ้าหนึ่งอัน ห้องน้ำ
มีแอร์มีอะไรครบหมดเลย
ใช่
ว้าว
ถูกใจตรงที่เข้ามาแล้วหอมเลย
หอมกลิ่นหอม
ฟ้าเลือกนี่แน่นอน ไม่สะดวกกับปลั๊กไฟ
อ๋อ
เพราะนี่ไม่มีปลั๊กบ่
ตรงนู้นก็มีเนี่ยก็มีทั้งสองจุดเลย
นู่น
อืม
ตัดกันแล้วกันชมพูกับเขียว
ป้า อันนี้นี่บ่
นี่เลยนี่สิเยอะนะผม
นี่สิไว้ซะ
โอ้โหเลือกแล้วนี่เพื่อจะเอาตรงนี้เลย
อ c เซสซอรี่เห็นไหมเนี่ยมันตรงนี้มันเยอะ
อ๋อ
เวลานั่งไลฟ์สดมันนั่ง
โอ้เพื่อนจะไลฟ์สดนะพ่อรู้แล้วว่าเพื่อนจะไลฟ์สด
เออ
ทำไมพี่ไม่มาตรงสีเขียวนี่
ไม่ผมตั้งอันนี้แค่นี้พอ
ไปนั่งไลฟ์สดข้างนอกก็ได้เพราะมันอันนั้นอยู่
อ๋อโอเค
อืม
ไม่เป็นไรหรอกเพราะนี่ไม่ได้ไลฟ์สดป่าเพิ่นไลฟ์คนเดียว
นี่นะคะถ้าจะนอกนั่งข้างนอกไลฟ์สดก็ได้
เดี๋ยวไอ้นี่ก่อน จับ
เดี๋ยวรอไอ้เพื่อนๆมาเนาะนายช่างใหญ่พี่อนุวัฒน์แล้วก็ทุกคน
นก นกนก มันไม่ใช่ของจริงลูก
เดี๋ยวเราก็จะเลือกห้องเดี๋ยวรอดูว่าใครจะได้ไอ้เบอร์อะไรกันดีไม่ว่าจะเป็นเสือแอนป้าไทยบ้าน
ใช่ เนาะ ไม่เราพา FC เดินดูไหมว่าแต่ละหลังเนี่ยมันจะมีเอกลักษณ์ของแต่ละหลังคืออะไรไปมิ้นน้อยไปดูกันก่อนเลย
ป่ะรอลุ้นรอลุ้น ใช่
เร็วๆ
มาลูกมามามา
ไปพา FC ชมก่อน ไป นี่เพราะว่ามันก็จะมีแต่ละสีเนี่ย
ชุดก็เข้ากัน
เอกลักษณ์ของแต่ละหลัง
ดีนะที่มินมาเลือกก่อนได้สีชมพูตามใจเลยน่ะถ้าไม่งั้นเราไม่ได้นะนี่
ใช่นะ อันนี้เป็น เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนมันไม่ใช่ของเล่นลูกกันนะ
อย่าเพิ่งเล่นลูกอย่าเพิ่งเล่น
มาตรงนี้กันลูก เล่นมาด้วยกันโอ้นี่อันนี้คือบ้านจินดาอันนี้สามารถนอนได้หลายคนเนาะ
นอนได้เป็น6 คนนอนเป็นชุด
นี่นะขออนุญาตส่องนะคะทุกคน
ส่องเป็น
เนี่ย
เตียงแบบ
อ๋อ คือเป็นทีม
เป็นทีมงานเนาะ
ใช่แบบถ้ามาเป็นทีมแบบอยากนอนแบบ
นอนได้หลายคน อันนี้5 6 7เตียงคุณเนาะป๊าด
อะไรลูกอันนี้เฉดอะไรลูก โอ
5 6 7 เตียงนะคะ
้ดอกไม้อะไปดูอีกหลังก่อนมาลูก
กว้างมาก
มาดูอีกหลังก่อนมา
โอ้โหนี่แม่พีมีแบบนี้ด้วยนะ
โอ้
ตุ๊กตาน่ารักจังเลยมิน
ตุ๊กตา
หนูอยากเล่นอ่ะ
ไม่เล่นลูกเพราะว่าเขาโชว์เฉยๆค่ะ
เขาให้โชว์ลูกเขาให้โชว์
โอ้นะคะเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นโอ้โหอันนี้บ้านดาวพฤหัสนะแม่ออฟดู
อ๋อจันทร์ถึงศุกร์เพื่อนบอกอ่ะ
โอ้
อ๋อวันอังคารเนี่ยสีเขียวเหรอ วันจันทร์บอกสีเขียวหรือวันอังคารเนาะ
ฮะ จ้า
วันอังคารสีชมพูหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
จันทร์สีเหลืองอังคารสีชมพู
บอกอ๋อนั่นไงสีเหลืองนำมาจากนั่นไง
พุธสีเขียวเพื่อนบอกว่าจันทร์ถึงศุกร์น่าจะใช่
ก็นำมาจากจันทร์สีเหลืองเนาะ
สีส้มนะคะดาวพฤหัสนี่อันนี้เดี๋ยวรอดูนะคะ
อังคารสีชมพู สีเขียว
ว่าจะได้นอนสีอะไรกัน
พฤหัสสีส้ม
รอเพื่อนๆมาเลือกกันเนาะ
โอ้
เดี๋ยวจะได้ปักหมุดให้นะคะ
โอ้โหดูมินน้อยตื่นเต้นใหญ่เลยนะดู
มิน
ดู
มาสีฟ้าดาวพระศุกร์เนี่ย
มันเห็นแกะเห็นแพะแล้วมัน
ไหน
ตื่นจังดู
โอ้โหชอบมากเลยเนี่ย
กี่ตัวลูกมันหนักกี่ตัว
นั่งสบายตรงนี้
ฮะ
นับดูสิลูกนับดูสิ
อ๋อ
กระต่ายกี่ตัวคะลูก
โอ้ยชอบใจ
ชอบจังเลย ชอบสวนหย่อมหน้าบ้านซะแล้ว
เนาะ ถูกใจอ๋ออันนี้นะคะก็สี
บ้านนี้ดีมั่งมีสีสุข
สีฟ้าเนาะ
ชอบตัวนี้
อันนี้นะคะ
มินชอบก็
ดาวพระศุกร์
จับเฉยๆ
อันนี้ก็จะเป็นสีม่วงนะดาวพระเสาร์นะทุกคนโอ้อันนี้คือแม่ออฟอันนี้นอนเห็นว่านอนได้3
สวยมาก คะ
คน
โอ้ใหญ่มาก
ใช่เป็นหลังใหญ่นะทุกคนอันนี้ แต่หลังนั้น แต่หลังนี้ไม่ได้ระบุนะคะว่านอนได้กี่คนแต่ตรงนี้คือนอนได้3 คน
สวยค่ะ
โอ้โหนะคะ สวยงามมากนะคะน่ารัก
โอ้เดี๋ยวรอดูนะคะเย็นนี้เนาะว่าใครจะได้จองหลังไหนเดี๋ยวรอเพื่อนๆมาเพราะว่าตอนนี้เขาไปวัดอยู่
เข้ามาแล้วน่านอนเลยใช่ ใช่นะเราก็เดินทางมาก่อนเนาะ
ส่วนเราแวะก่อน
อะไรลูกไอ้มีเต่าด้วย
นี่นะคะสวยมากเลยนะคะ
มีนกอุดอุดด้วย
ก็คงจะประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝาก FC ไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
โอ้โห นะคะ